พุทธทาส
ท่านพุทธทาส
ที่สุราษฎร์แล้วมาที่สี่ก็คือท่านอาจารย์ชา
ค่ะ
ท่านบอกว่าอาจารย์ชาเนี่ยต่างประเทศ
อ๋อค่ะ
นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย คนไม่รู้ว่าหลวงพ่อเนี่ยท่าน มีความเข้าใจเรื่องวิปัสสนาอย่างดี
ค่ะ
นะฮะแล้วท่านยังให้อาตมาเนี่ยไปที่ท่านพุทธทาสไปพบท่าน
ค่ะ
แล้วยังมีอันหนึ่งซึ่งคนไม่ค่อยรู้กันว่าท่านเนี่ย
ค่ะ
พูดภาษาบาลีได้
เก่งมาก
แล้วก็แปลภาษาบาลีได้
ค่ะ
และที่ท่านให้อาตมาเขาพบเนี่ยท่านไม่ได้พูดภาษาไทยนะ
อืมค่ะ
ท่านพูดแต่ภาษาบาลี
ค่ะ
แล้วก็ให้แปลและท่านเชี่ยวชาญบาลีมาก
ค่ะ
เรียกว่า7ตำนาน12ตำนานเนี่ยท่านแปลได้หมด
ค่ะ
โดยที่ท่านไม่ได้ลืมตาดูหนังสือเลย
ค่ะ
นะอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่คนน้อยคนจะรู้ว่าแท้จริงแล้วท่านเชี่ยวชาญภาษาบาลี โดยที่ท่านเนี่ย ถามว่ามีความพื้นฐานความรู้เรื่องนี้ไหมมี ถามว่าท่านเป็นมหาไหมท่านไม่ได้ไปเพียงแต่ว่าไม่ได้สอบความเป็นมหาแต่ท่านเข้าใจเรื่องภาษาบาลีและอักขระ
ค่ะ ค่ะ
ท่านมักจะนิมนต์พระที่มีองค์ความรู้ประโยค9
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องบาลีเนี่ยไปสนทนาประจำ
ค่ะ แล้วบทบาทที่สำคัญล่ะคะที่ พระคุณท่านคิดว่าท่านมีบทบาทยังไงต่อวงการพระพุทธศาสนาของเราบ้างอะคะ
ต้องถือว่าท่านก็แสดงความเป็นพระที่มีเอกลักษณ์ทาง วิปัสสนากรรมฐานเป็นตัวอย่างของพระธุดงค์ ที่ให้พระสงฆ์ได้เห็นว่าการเป็นพระธุดงค์ต้องทำอย่างไร การเป็นพระธุดงค์นั้นควรจะต้อง ปฏิบัติอย่างไร ซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านก็ได้แสดงเอกลักษณ์ของความเป็นพระธุดงค์ให้เห็นอย่างชัดเจน
ค่ะ แล้วนอกจากนั้นค่ะทราบอย่างนี้แล้วรู้สึกว่าเมื่อได้ใกล้ชิดแล้วโดยส่วนตัวของพระคุณท่านเนี่ยค่ะพระคุณท่านรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มีโอกาสใกล้ชิดกับหลวงพ่อเกษมมากขนาดนี้
ก็ต้องยอมรับว่า เมื่อใกล้ชิดท่านแล้วเนี่ย เราก็ได้รู้ในสิ่งที่ไม่รู้มากมายมหาศาล
ค่ะ
พูดตรงๆก็เข้าลึกซึ้งถึงคำว่าวิปัสสนากรรมฐานโดยวิธีการที่หลวงพ่อท่านมีกุศโลบายอันแยบยลที่สอนเรา
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้ง คติธรรม ในการที่จะนำมาปฏิบัติกับชีวิต
ค่ะ
ซึ่งท่านก็มีกุศโลบายที่เอาภาษาบาลีเอาพุทธมนต์มาแปลให้เราฟัง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้เราเนี่ยได้เรียนรู้อะไรมากมาย
ค่ะ
ต้องยอมรับว่าอาตมาเป็นตัวตนวันนี้ในเรื่องของวิปัสสนากรรมฐานก็ต้องมาจากหลวงพ่อเกษมเขมโกจังหวัดลำปางเนี่ย
ต้องบอกว่าสำหรับพระคุณท่านนี่ปลาบปลื้มมากๆและหนูก็รู้สึกยินดีมากค่ะที่วันนี้ได้มาสนทนากับพระคุณท่านแล้วก็ได้ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลวงพ่อเกษมเนี่ยท่านเป็นคนที่เป็นบุคคลเป็นพระที่วิปัสสนาได้อย่างเคร่งครัดจริงๆรู้สึกยินดีมากค่ะ
ใช่ ถือว่าหาได้ยาก
ค่ะ
หาได้ยากและอาตมาก็เชื่อว่าท่านได้บรรลุธรรม
แล้ว ค่ะ
ของพระอริยะชั้น อริยบุคคลนะฮะ
อืม
ซึ่งมี4ชั้นเนี่ยโสดาสกทาคาอนาคาพระอรหันต์เนี่ยอาตมาเชื่อว่าท่านได้ เป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงของ ใน4ชั้นที่ว่านี้
ใช่ค่ะเพราะนอกจากว่าท่านจะปฏิบัติแล้วยังสามารถเป็นแบบอย่างให้กับพระภิกษุสงฆ์หรือว่ายังสามารถที่จะเป็นแบบอย่างให้พุทธศาสนิกชนที่อยากจะยึดในการวิปัสสนาเข้าถึงสมาธิได้
ท่านมีคติธรรมสอนประชาชนมาก
ค่ะ
ท่านมีคติธรรมสอนประชาชนระดับชาวบ้าน
ค่ะ
ชาวบ้านชั้นต่างๆได้
แล้ว
ซึ่งแฝงไว้ด้วยธรรมะมากมาย
ค่ะ แล้วหลวงพ่อเกษมนี้ได้มีออกไปเทศนาสั่งสอนประชาชนไหมคะนอกจากจะเรียกให้พระภิกษุเข้ามาพบท่านแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ในสมัยหนุ่มๆเนี่ยท่านจะเดินไปในที่ต่างๆไปเทศตามป่าช้าไปเทศตามบ้านคนแล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
ท่านจะไม่ขึ้นรถ
ค่ะ
ท่านจะเดิน แล้วในการเดินไปนั้นท่านยังมีปฏิปทาอันหนึ่งที่ให้คนเห็นก็คือว่า ท่านเนี่ย จะไม่เหยียบกระดาษที่มีตัวอักษรหนังสือ
อืม ค่ะ
เคยเรียนถามท่านว่าทำไมจึงทำอย่างนี้ ท่านบอกว่า ตัวหนังสือเนี่ยคืออักขระ อักขระเนี่ย สามารถทำให้เราเป็นพระอรหันต์ได้
อืม
ฉะนั้นไม่ควรจะเหยียบย่ำตัวอักขระนะ
ค่ะ
อันนี้
ค่ะ
ท่านก็มีปฏิปทาพิเศษเลย
ค่ะสุดท้ายแล้วนี้สนทนากับพระคุณท่านได้ความรู้เยอะแยะแล้วก็ได้รู้ในสิ่งที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับหลวงพ่อเกษมนะคะสุดท้ายค่ะตอนนี้ในสภาวะที่บ้านเมืองของเราค่ะค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องของการเมืองประชาชนหรือเศรษฐกิจตรงนี้ค่ะอยากจะให้พระคุณท่านช่วยฝากคำสอนอะไรให้พี่น้องชาวไทยหรือว่าผู้ชมที่ดูอยู่ในรายการนะคะได้มีกำลังใจที่จะฮึดสู้กับสภาวะสภาพเศรษฐกิจแล้วก็สภาพสังคมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ค่ะ
หลวงพ่อเกษมได้ให้ธรรมะอาตมาไว้อยู่3ข้อ
ค่ะ
นะฮะ ท่านเขียนเป็นภาษาบาลีและให้แปล
ค่ะ
ว่า โกทังสาธุวิโนเทติ
ค่ะ
แปลว่าบรรเทาความโกรธเสียได้เป็นดีแล้ว โลพังสาธุวิโนเทติ
ค่ะ
บรรเทาความโลภเสียได้เป็นดี
ค่ะ
ตัณหังสาธุวิโนเทติ
ค่ะ
บรรเทาความอยากเสียได้เป็นดี
ค่ะ
อาตมาเชื่อว่า3อย่างนี้เนี่ย ถ้าทุกคนมีอยู่และบรรเทาลง ซึ่งความโกรธความโลภและความอยากเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะร่มเย็นเป็นสุข แม้กระทั่งตัวเราเองก็จะมีความร่มเย็นถ้าเราบรรเทา3สิ่งนี้ลงไปได้
ค่ะ
แน่นอนสิ่งรอบข้างสูงสูงขึ้นไป ก็จะ ร่มเย็นเป็นสุขก็บรรเทาความ เดือดร้อน จากสังคมปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรามีธรรมะ3ข้อนี้อาตมาเชื่อว่าความร่มเย็นเป็นสุขจะเกิดขึ้นแก่ตัวเองและคนอื่นทั่วๆไปได้
ค่ะ
จ้ะ
วันนี้แหมรู้สึกยินดีมากเลยค่ะที่มาได้ร่วมพูดคุยกับท่านเจ้าคุณธงชัยค่ะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเจ้าคุณค่ะที่ได้สละเวลามาร่วมพูดคุยในรายการแล้วก็ให้ข้อคิดแง่คำสอนดีๆค่ะฝากไปทางคุณผู้ชมที่บ้านด้วยต้องขอกราบขอบพระคุณค่ะ
จ้ะขอเจริญพรจ้ะ
สนับสนุนช่วง Thai Wax Style โดย
คิดถึงเครื่องมือช่างต้องโมโกะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับประวัติอันน่าทึ่งของหลวงพ่อเกษมเขมโกครับพร้อมทั้งหุ่นจำลองที่เสมือนจริงตระการตามากๆเลยทีเดียวครับไม่น่าเชื่อละสิครับว่าเป็นฝีมือของคนไทยของเรานั่นเองนะครับแต่ก็ต้องเชื่อว่าเป็นฝีมือของคนไทยครับ1ชั่วโมงเต็มในวันนี้ครับมั่นใจเลยว่าคุณผู้ชมจะต้องได้สาระความรู้ไปอย่างแน่นเอียดกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะนำไปบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองหรือครอบครัวครับหรือท่านใดมีจิตกุศลที่จะนำไปถวายวัดครับติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับรายการ Thai Wax Inside ในวันนี้ครับหมดเวลาลงแล้วครับน่าเสียดายจริงๆนะครับติดตามได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับที่เราจะพาคุณผู้ชมไป Insight Insight ครับ Insight แบบนี้ไม่มีที่ไหนครับมีที่นี่ที่เดียวกับ Thai Wax Inside นะครับสำหรับวันนี้ครับหมดหน้าที่ของผมแล้วครับต้องลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
สารดีมีประโยชน์เพิ่มทางเลือก ตื่นตากับหุ่นขี้ผึ้งจำลองพระเกจิอาจารย์ที่ปั้นและมีขนาดเท่าองค์จริง โดยฝีมือของคนไทยที่คุณต้องทึ่ง ในรายการ Thai Wax Inside ทุกวันอาทิตย์ 11 นาฬิกาทาง Thai Vision Channel